ส่งงานครับ Stepwgn RK5 นะฮะ คันนี้โปร 5,000 นะครับ จูนน้ำมันโซฮอล์95 เดิมสนิททุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า RK5 เขาวิ่งกันยังไง เครื่อง R20 นะฮะเกียร์ CVT คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ Speed test นะฮะ Stepwgn RK5 เดิมสนิทนะครับ น้ำมันโซฮอล์95 ไป ไมล์230,000อ่ะ รถพอบาน ลองดู ยาวไปยาวไป โอเค ขอบคุณครับ